คำว่า 죠 ในภาษาเกาหลีก็คือเป็นคำถามการถามซ้ำถามย้ำนะคะก็จะแปลว่าใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมครับนั่นเองนะคะ อย่างเช่น 여기 터미널 맞죠? 여기 터미널 맞죠? อันนี้จะแปลว่าตรงนี้หรือที่เนี่ยเป็นบกสใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นบกสใช่ไหมคะ 여기คือตรงนี้นะคะ 터미널ก็คือบกสนั่นเองนะคะสถานีรถบัสเนาะแล้วก็ 맞죠 ใช่ไหมคะ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันใช่แต่เราก็อยากจะถามซ้ำให้เพื่อความมั่นใจนะคะว่าใช่ไหม여기 터미널 맞죠 ตรงนี้เป็นบกสใช่ไหมคะ 태국 사람 맞죠? 태국 사람 맞죠? อันนี้ก็จะแปลว่าเป็นคนไทยใช่ไหมคะ ใช่คนไทยใช่ไหมคะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนไทยทีนี้เราก็อยากถามเพื่อความแน่ใจว่าใช่ไหม เป็นคนไทยใช่ไหมคะใช่คนไทยใช่ไหมคะ 태국 사람 맞죠? 오늘 날씨가 좋죠? 오늘 날씨가 좋죠? 오늘ก็คือวันนี้นะคะ 날씨ก็คืออากาศ 좋죠 ดีใช่ไหมคะนี่ก็คือเราเห็นว่าอากาศมันดีอ่ะเราก็ถามว่าเฮ้ยวันนี้อากาศดีใช่ไหมอากาศดีเนาะประมาณนี้นะคะ오늘 날씨가 좋죠 วันนี้อากาศดีใช่ไหมคะวันนี้อากาศดีเนาะประมาณนี้นะคะ오늘 날씨가 좋죠 วันนี้อากาศดีเนาะวันนี้อากาศดีใช่ไหมคะ 이 음식 맛있죠? 이 음식 맛있죠? ก็จะแปลว่าอาหารนี้อร่อยใช่ไหมคะ 이 음식ก็แปลว่าอาหารนี้ 맛있죠 อร่อยใช่ไหม이 음식 맛있죠 อาหารนี้อร่อยใช่ไหมคะ 많이 기다렸죠? 많이 기다렸죠? อันนี้จะแปลว่ารอนานแล้วใช่ไหมคะรอนานใช่ไหมรอนานมากแล้วใช่ไหมคะ 많이 기다렸죠 เวลาที่เรานัดใครแล้วให้เขารอรู้สึกว่าเขารอเรานานละพอไปถึงก็ถามว่ารอนานใช่ไหม많이 기다렸죠 많이รอนานใช่ไหมคะ 이거 예쁘죠? 이거 예쁘죠? อันนี้สวยใช่ไหมคะ 이거ก็คืออันนี้ใช่ไหมล่ะก็예쁘죠 สวยใช่ไหม 이거 예쁘죠 อันนี้สวยใช่ไหมคะ 그 가수가 멋있죠? 그 가수가 멋있죠 อันนี้จะแปลว่านักร้องคนนั้นอะเท่ใช่ไหมคะ그 가수ก็คือนักร้องคนนั้น 멋있죠 เท่ใช่ไหมคะ그 가수가 멋있죠 นักร้องคนนั้นอะเท่ใช่ไหมคะ ค่ะสรุปก็คือ 죠 ตัวนี้นะคะก็มาจากคำว่า 지요 지요 ซึ่งเป็นคำถามนะคะ 지요 แล้วก็เอามาย่อเป็น 죠 ซึ่งเป็นคำถามได้เท่านั้นนะคะเป็นคำถามเพื่อความแน่ใจเรารู้อยู่แล้วแต่เราก็อยากจะถามซ้ำเพื่อความแน่ใจนะคะ 지요 หรือ 죠 ที่แปลว่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมครับ